อรอุมากับรักครั้งใหม่ค่ะ มีรักครั้งใหม่กับคนที่รู้สึกว่าใช่นาทีนี้เนี่ยคงจะไม่มีใครไม่รู้จักอรอุมาสิทธิรักษ์ค่ะ เธอเป็นนักวอลเลย์บอลชื่อดังที่เป็นที่รักของใครหลายๆคน อย่างที่ทราบกันดีนะคะ เธอเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติมามากกว่า 20 ปีค่ะ อยู่ได้อย่างยาวนานจริงๆ เธอทุ่มเทสุดกายพลังใจเพื่อที่อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดจึงสามารถพาทีมเนี่ยคว้าแชมป์หลายๆที่ได้อย่างน่าภาคภูมิใจกันเลย แต่ทุกอย่างมันมีเวลาของมันแล้วค่ะ ล่าสุดเธอก็อำลาจากไปพร้อมกับเพื่อนๆในการอำลาทีมชาติ ทำเอาแฟนๆวอลเลย์บอลเองก็คิดถึงกันทั้งฝีมือและทีมเวิร์กที่แบบนี้นี่หายากจริงๆ เธอเริ่มอิ่มตัวและหันไปทำอย่างอื่นแทน ตอนนี้เองนะคะก็กลับไปทำกิจการกับครอบครัวค่ะ ครอบครัวของเธอจำหน่ายเป็นพวกเงาะและสตออยู่ที่มีการวางแผนตามตลาดและก็ออนไลน์อีกด้วย เธอเล่าให้ฟังแบบไม่อายเลยนะคะ ก็เพราะว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันเป็นอาชีพที่สุจริต สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ ตอนนี้มีทุเรียนเสริมมาด้วยนะ อนาคตอาจจะมีมากกว่านี้ และจะเป็นยังไงในเรื่องของการค้าขายของเธอก็รอติดตามกันได้ค่ะ แต่ในเรื่องหัวใจก็ว่างไม่นานแล้วค่ะ เพราะว่ามีหนุ่มตำรวจยศใหญ่เข้ามาพอดี ตอนนี้เนี่ยคบกันร่วมปีแล้ว ยังไงทางทีมงานเองเนี่ยก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับความรักในครั้งนี้ มีแต่ความราบรื่นค่ะ